ชื่นชอบขนาดนี้ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้กับคุณอั้มพัชราภาไชยเชื้อ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเอ่อ อยู่ตรงนั้นกรี๊ดไม่ได้ครับนะต้องขออนุญาตบนเวทีเลยที่กว้างๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้ยืนเป็นระยะนิดหนึ่งได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ที่ต้องเป็นระยะเพราะอะไรผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากถ่ายรูปพี่อั้มจริงๆเพราะเราเคยพูดคุยสัมภาษณ์กันมาผมก็จะโดนแบบพี่เดียวพี่เดียวขยับหน่อยขยับหน่อย
ค่ะ ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ
อะไรประมาณนี้นะนะฮะเอาสักระยะประมาณหนึ่งนะครับพี่ขอตรงกลางนิดนึงนะ ได้ครับผมหรือว่าถ้าใครอยากถ่ายขยับบอกให้ผมบอกขยับได้นะเออ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ครับ สวยตลอดอ่ะจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจอไม่เจอ
สวยเพราะอะไรคะต้องให้เราเข้าผลิตภัณฑ์นะสวยเพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
ครับ ชามิครับผม
ชาเม่
สวยเพราะอะไรจ๊ะ ขอบคุณมากน่ารักมากๆถามเลยหนึ่งปีที่ผ่านมาเราดื่มทุกวันตามที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้เป็นยังไงบ้างครับ
นั่นไงคะ ดีมากอ้ำบอกเลยว่าคือครั้งแรกที่อ้ำทานอ้ำติดใจในรสชาติพอทานต่อๆกันไปก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมัน รู้สึกว่า ผิวพรรณเราดูดีอ่ะเข้าใจไหมคะว่าคืออ้ำคือทานตอนแรกคือทานถึงสองซองเลยนะเขาบอกว่าซองเดียวตอนนั้นคือมันอร่อยอ่ะ
มันมันคือเหตุผลเลยใช่ไหมฮะ บับเบิ้ลเหรอ
ตอนแรกสองซองคือที่เคยบอกว่าสองซองเลยเพราะอร่อยมากเพราะติดของหวานแต่อันนี้ทานแล้วไม่อ้วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่างั้นงั้นผมต้องขอขอโยนนิดตรงนี้ถ้าซักเนี่ยถ้าสมมติอย่างเงี้ยแล้วอร่อยทานสองซองไปได้ใช่ไหม
ใช่ ได้
สามารถใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยเจ็ดพลัสหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมยอดถล่มทลายขายดีมากๆในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ต้องดีใจสิคะ
อืม
แค่เวลาคนพูดถึงชาเม่เราก็ดีใจแล้ว
ใช่
คนบอกว่าชาเม่ทำไมดีจังเลยอะไรเงี้ยทานแล้วดีจังเลยเราก็ดีใจค่ะ
อืม ครับ
ก็ที่ชาเม่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้เพราะว่าเอาว่าลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในชาเม่มากๆว่ามีคุณภาพที่ดีจริงๆค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็ได้พิสูจน์ชัดเจนแล้วด้วยตรงนี้
ก็ปีเดียวได้รางวัลไปสี่รางวัลรวดเลยอะ
ครับนี่เลยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะฮะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งพอได้รางวัลปุ๊บเนี่ยได้ยาวต่อเนื่องเลยนะครับเราได้รางวัลนะครับเป็นสุดยอดคอลลาเจนแห่งปีจากนิตยสารแพรวนะฮะนิตยสารโอเคด้วยนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลสินค้ายอดเยี่ยมที่รับการโหวตนะฮะนี่สำคัญนะครับจากประชาชนเนี่ยนะจากสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็ยังเป็นคอลลาเจนที่ยอดขายดีที่สุดและเติบโตโดดเด่นที่สุดในร้านวัตสันอีกด้วย ยอดเยี่ยมเลยนะฮะโอเคครับลุยกันต่อภาพยนตร์โฆษณาเพราะว่าเวลาพี่อ้ำได้เล่นเนี่ยพี่อ้ำต้องเช็คอยู่แล้วผมได้เข้าไปดูข้อมูลเบื้องหลังต่างๆทุกงานเลยพี่อ้ำต้องเช็คหน้ามอนิเตอร์ปุ๊บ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 ตัวนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าตลกมากเลยอ่ะคือตอนแรกโฆษณาชุดแรกใช่ไหมคะอ้ำก็กังวลว่าเอ๊ะฉันไม่จะทำออกมาดีหรือเปล่านะพอทำซอมบี้ออกมาเอ้ยทำไมฉันทำดีเลย
ดีมากเนอะ
โฆษณาชุดนี้คงเหมือนทั่วๆไปเนาะที่ทุกคนอาจจะพูดแล้วฟังอาจจะเบื่อก็นอนเยอะๆสิทานอาหารที่มีประโยชน์สิเอาเบื่อเนาะ
ครับ เออยังไงดี
เบื่อ
ขอที่แบบแตกต่างเลยรอบนี้ <laughs> กดดันเลยกดดันเลย
อ้าวก็นอนเยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์ไปคลินิกสิแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพสิ
ครับ ครับผม
คือต้องทานนะคะผมเล็บ ดวงตาผิวพรรณเราต้องดีทุกอย่างไม่ว่าออกไปข้างนอกเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าสี่สิบกว่า
อืม ครับ
ก็ต้องดูแลตัวเองมากกว่าเดิมเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นดื่มชาเม่นะคะคอลลาเจนพลัสค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ เราต้องดูแลตัวเองทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอย่างที่พี่อ้ำได้บอกนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับในวันนี้ฉลองครบรอบสิบปีนะครับ